งานนี้ก็เป็นงานเล็กๆนะครับ เป็นการ เทพื้น เพื่อทำพื้นที่ล้างจานนะครับ ด้วยขนาด 2 เมตรคูณ2เมตร70นะครับ ก็ผสมปูนเทเองนะครับ ปรับพื้นที่ครับ โดยจะ เทความหนาที่ 6 เซนนะครับ ก็เกลี่ยดินออกนะครับเนี่ย ก่อนการที่จะเทพื้นนะครับ ผมจะลองด้วย หินนะครับ เพื่อเป็นการ สะดวกในการเทและก็จะง่ายประหยัดแรงนะครับ ในการ ปูพื้นด้วยหินก่อน ปรับระดับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หินมาปูโรย ระดับหนึ่งนะครับ และส่วนหนึ่งก็ไปผสม ที่กระบะปูนตรงนี้นะครับ ระหว่างปูนหินและก็ทราย ก็ผสมน้ำ เยอะๆหน่อยนะครับ เพื่อที่มันจะได้ซึมลง หิน ที่เราปูก่อนหน้านั้นนะครับ นี่นะครับในสัดส่วนผสมก็ไม่ได้ ซื้อมาเยอะนะครับ ซื้อเป็นกระสอบ โดยทรายเขาก็จะขายที่กระสอบละ50นะครับ หินก็ กระสอบละ60 บาทนะครับ ก็ใช้ปูน2ลูกครับ ปูน ปอร์ตแลนด์ปูนโครงสร้างนี่ครับ คนทรายและก็ปูนให้เข้ากันนะครับ เมื่อเข้ากันดีแล้ว ก็เอาน้ำใส่นะครับ หรือว่าน้ำหมา สัก5 นาทีนะครับ เราก็จะคน ผสมง่ายนะครับ ในการ ผสมปูน นี่นะครับ50 กิโลนะครับ ปูนโครงสร้าง นี่คือสัดส่วนผสมอยู่ข้างสอบนี่ก็ ดูได้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็เปิดน้ำใส่นะครับ ทิ้งไว้สัก5 นาทีหรือ10 นาที ก็แล้วแต่สะดวกก็ไม่ได้รีบก็ ปล่อยไว้นานได้นะครับ ก็ประหยัดแรงไปเยอะนะครับ นี่นะครับ กวาดปูนเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้กวาดปูนก็ รอปูนให้แห้งหมาดๆนะครับ ผมก็จะโรยด้วย ปูนเค็มนะครับ ส่วนหนึ่ง ก็ไม่เยอะนะครับ ครึ่งหนึ่งก็โรยปูนเค็มเพื่อที่จะขัดมัน ส่วนด้านล่างที่เป็นที่ล้างจานเนี่ย ก็จะขัดด้วย ฟองน้ำนะครับ นี่นะครับโรยปูนเค็ม เพื่อที่จะขัดมันนะครับ ด้านบนด้านที่จะวางเตา ส่วนด้านล่างจะเป็นพื้นที่ล้างจาน ก็จะ ขัดด้วยฟองน้ำนะครับ ปั่นปูนแล้วก็ ลูบด้วยฟองน้ำนะครับ ก็เป็นผลงานที่เสร็จก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับด้านบนที่ขัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนด้านล่างปั่นเสร็จ ก็ลูบฟองน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนด้าน ล่างนี่ก็จะเป็นทำร่องนะครับทำร่องให้น้ำไหลนี่นะครับ ก็ทำร่องให้น้ำไหลสโลปลง ตัวนี้ ก็เป็นโครงงานเล็กๆนะครับ สามารถทำเองได้ผสม ปูนเทเองก็ ไม่ได้ยากนะครับระหว่าง ปูนลูกหนึ่งสองลูกเนี่ยก็ไม่ได้หนักมากนะครับ ไม่ต้องใช้ซีแพ็ค